ครับก็สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้บ่าวรถไถ Channel ครับผม ไป วันนี้เล่นของใหญ่ครับ เอาแมคโครมาโกยมัน มีสามชาไหม มีสามชาวะ <laughs> อ่ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ขาค้ำติดไป อ้าวโห มันเต็มรถนี่ถอยหลังขึ้นเฉยวะ ห้าศูนย์เจ็ดหก อี ครับ แม่ สีเขียวโดนฝนนี่ชุ่มฉ่ำกันเลยนะครับ สวยงามมาก ที่ลานมันแสงสิรินะครับ สี่สูบไม่มีเทอร์โบครับ อ้าว โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีกันสั่นนะครับ ดูสถานที่ลานครับ อันนี้จะทำแรมแมคโครยกอ้อยนะครับ โอ้โหโหโห ยกล้อไว้ครับ มั่นมั่นผู้ใดน่ะ
มันมันจะได้ผู้
ไปถ้อยไหมเพิ่นบอกหรือของเสียเพิ่น อ๋อไปถ้อยมาซอย อ๋อ ก็ช่วงนี้ก็จะห่างหายนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไปทำงานนะครับผมเกี่ยวข้าว นะครับ ไม่มีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปนะครับ
ไปมาอีกได้อยุ
ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกันเด้อ <laughs> ไป โอ้ โอ้คล่องแล้วเด้อเนี่ย คล่องแล้วคล่องแล้ว
ไปไปไหม
อ่า ถอยถอยรถอีกนะครับ โอ้ ก็ปกติจะเอา ห้าศูนย์เจ็ดหกนะครับโกยมัน แต่ก็ไปลากเทรลเลอร์มานะครับ ก็เลยเอาแบ็คโฮโกยลงซะเลย นะครับ โอ้ แน่ มาพร้อมครับ <laughs> ห้าฟันนะครับบุ้งกี หนึ่งจุดสามลูกบาศก์คิวครับ โอ้ เสียงลมพัดกอไผ่ครับ อีดแอดอีดแอดเดียว กระบอกตัวยกนะครับ เออหัวดีแต่ว่ามันไหมเนาะ ปูอีพีอยู่ เราไปดูข้างหน้าครับ นี่ <laughs> เอาเป็นไร พาสแลนครับ แม่หนังเพื่อนเฮ็ดหยัง
เสียงกลาง
อ๋อ เอามันมีเหล็กฉากบ่ฮะ
มี
มีอยู่ด้วยเนาะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ารถก่อนก่อนนะครับ มันเจ้าของมาครับไอ้
มันพ่อ
อ๋อ
มันเหมือนควาย
คือหัวสุดยอดใช่ปะ
มันล่าดิ
เออ เอฟอร์ดคือมูวะ
ฮะ
<laughs> เอฟอร์ดคือมูวะ <laughs> ระเบิดหัว
แต่ คุยได้ไหนบุ
อ่า เรือลายป่ะครับเนี่ย
เดี๋ยวสักยี่สิบอะไรครับ
ปาดบ่หน่อยเด้อ มันอยู่
ได้ปะ
โอ้ ก็ดูหัวมันนะครับ อย่างกระด้วง อย่างกระด้วงใหญ่นะครับโอ้ ใหญ่มาก อ๋อมีถุงพร้อม แน่นอนเหรอวะ ก็พอดีมาแต่ไปเกี่ยวข้าวนะครับ ก็พอดีเลย มาเจอรถทำงานนะครับผมก็เลยแวะถ่ายสักหน่อยนะครับ ก่อนเข้าบ้าน นะครับ ห่างหายครับช่วงนี้ติดไปเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับผม เอา
มันสวนไหนวะ
ใส่เรือมาแมันบ่
ว่าลากเอา
ฮะ
ไปลากเอา
แต่ได้พูดเลย
เนี่ย
ปาด ขึ้นวัดมันไว้ สั้นๆน่ะนะ ปาด เฮ็ดโหดเลยวะได้ดันท้ายบ่
ไม่ไม่ ไม่ได้ดันนะ
ปาด อยากอยากไปเบิ่งทางออกเด้วะ โอ้มันชันสี่สิบห้าองศาเลยนะครับทางขึ้นประมาณหนึ่งกิโลอ่ะ มันชันขึ้นไปมัน มันสวนนี้มันอยู่ใน อ่าในเขานะครับ ในเขาแล้วก็มีเขื่อน เขื่อนน้ำกั้นถ้าไม่เอา เอาใส่เรือข้ามมานี่ก็เอารถเข้าไปมันมันมันจะขึ้นขึ้นเขาลงเขานะครับชันมาก ที่นั่น
อืม
โอ้
กูไม่มีไม่มี
ไปถ่ายได้เนาะ เออหัวมันนะ ฟรีวะครับน่ะ
ฮะ
ขึ้นมานั่นฟรีวะ
ว่ารู้อ่ะ
ผู้ใดขับออกมา
มันบ่ได้ไปเอา
<laughs> ถ่ายอยู่ร้านนั่นวะ นะ
ว่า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 ผมไม่ห้าเอง
<laughs>
เขาอยู่ฝ้าลงอยู่นะ
ออกกล้อง
เอาคาดเอาคาดขวดทั้งหมดลงมา
โอ้
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเขียดมามันก่อน ดึงตรงนี้ให้หมดเลย
control เบาปะ
แรงครับ
control เบาไหมแมคโคร เอส เค สองร้อย Mark X นะครับ อ่ะ ก็จะเอาถุงออกก่อนนะครับ ดูราคามันสดที่นี่นะครับ ได้ยัง ได้ยัง เฮ้ย โอ้ หนึ่งบาทแปดสิบตังค์ครับ มันสำปะหลัง รับซื้ออ้อยด้วยนะครับ ลานแสงสิริครับผม ทำแรมแมคโครเรียบร้อย นะครับผม เอาจะเอาละ เดี๋ยวผมขึ้นไป ข้างหน้าก่อน โอ้ โอ้ ทักทายครับ ทักทาย โอ้ เต็มบุ้งกีเลย โอ้ <laughs> ตักไปเลยไป โอ้ มันใกล้เกินไปนะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า
มีกระสอบไหมน่ะ
<laughs>
เหลือไว้หน่อยขึ้นมาเหลือไว้หน่อย
เสียงอะไรวะ ผ้า ผ้าเต็นท์บอก อ๋อ ก็โอเคครับผม เสร็จแล้ว ที่เหลือก็คนโกยเอานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ